มาครับสวัสดีครับนี่วันนี้จะมาเติมแก๊สกระป๋องนะครับจากเจ้าตัวนี้ นะ ก็ มีอุปกรณ์ก็คือตัวนี้ครับเอาไปต่อกับถัง นะครับถังแก๊สบ้านทั่วไป แล้วก็ มีหัวต่อที่เราจะเอาไปต่อเข้ากับตัวกระป๋องแก๊ส นี่กระป๋องแก๊สนี่ แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเข้าไม่ได้โดยตรง นะมันต้องมีตัวแปลงอีกทีตัวแปลงเป็นแบบนี้ กับหัวแบบนี้ มา ใส่กับ กระป๋องยังไงเดี๋ยวมาดูครับ ใส่กับกระป๋องยังไง หมุนเข้าไปมันจะมีเขี้ยวล็อกมันตรงนี้ นะกับเขี้ยวล็อกนี่ หมุนเข้าไป ปึ๊บ นี่แบบนี้ ก็คือตัวนี้กระป๋องนี้มีแก๊สอยู่นะครับกระป๋องนี้มีแก๊สอยู่ นี่ ฟังเสียง มีแก๊สอยู่ โอเคเก็บแต่ เดี๋ยวผมจะมาชั่งครับว่าเราจะเติมแก๊สเท่าไหร่หลังจากมีหนึ่งคอมเมนต์ที่บอกว่าแม้เติมแก๊สเขย่าเลยเหรอ ใช้อะไรวัดนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ ตาชั่งในการวัดแต่ก่อนเติมตัวนี้จริงๆตัวนี้ครับ บอกหลักการนิดหนึ่งว่า ถังแก๊สต้องทำให้มันร้อนก่อนแล้วไอตัว กระป๋องแก๊สเนี่ยต้องทำให้มันเย็น มันถึงจะไหลเข้ามาครับมันถึงจะไหลเข้ามาแบบนี้ มันถึงจะไหลเข้ามา แต่ตัวนี้ ไม่ต้องทำให้ร้อนครับวันนี้คลิปนี้ผมจะไม่ทำให้มันร้อนแต่จะทำให้กระป๋องให้มันเย็นนะมาโดยการคว่ำถังแก๊สตรงนี้แก๊สยังมีอยู่ ตัวนี้แก๊สมีอยู่นะ เอ้า นี่แก๊สยังมีอยู่นะ แก๊สยังมีอยู่มาแล้วตัวนี้เย็นเจี๊ยบเลยนี่ ปริมาณกระป๋องฮะ คุณผู้ชมดูครับ250ตัวนี้ก็250นะ กระป๋องเปล่าๆหนักเท่าไหร่ มาดูกันกระป๋องเปล่าๆตัวนี้หนัก103ตัวนี้102มาต่อที่เจ้าตัวนี้นี่ หมุนเข้าไปเลยแต่บอกกันว่าเกลียวที่ได้จากสั่งจากเมืองจีนมาเนี่ยมันจะออกสั้นๆนิดหน่อยนะบางคนก็อาจจะได้เกลียวสลับกันนะมีคนถามมาในคอมเมนต์เหมือนกันว่า เกลียวได้ไหม เกลียวคนละทางไหมนะครับแต่อันนี้เกลียวทางเดียวกันกับแก๊สเมืองไทยของเรานะ แต่มันอาจจะสั้นกว่านิดหน่อยอาจจะหลวมๆหน่อย มันหลวมยังไงก็คือมันหลวมแบบนี้ฮะนี่มันหลวมแบบนี้นะ นี่มันหลวมแบบนี้แต่เกลียวอ่ะแน่นไปแล้ว อุ้ย เกลียวอ่ะแน่นไปแล้วลองเปิดดู ถ้าเปิดไอ้ตัวนี้มันก็อาจจะดันตัวนี้มาได้ฮะ ดูรั่วไหม โอ้ มันก็รั่วนิดหน่อยฮะ นี่ สรุปแล้วถ้าใครมีตัวนี้เปลี่ยนนะฮะแนะนำให้เปลี่ยน ได้ยินเสียงรั่วอยู่เลย เดี๋ยวไปดูว่าพอเติมได้หรือเปล่า อ้าวแก๊สกระป๋องเย็นผมมีไหนแล้ว ของไหนเย็นเลย ของนี้ โอ้หายเย็นไปแล้ว เข้าหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับตอนนี้กระป๋องนี้หายเย็นไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะชั่งอีกที มาดูน้ำหนักด้วยตอนนี้มันไป200กรัมเพราะว่ามันมีตัวนี้อยู่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเติมไปเมื่อกี้มัน102นะครับมันบวกมาอีก100นะมันบวกอีก100ก็ ใส่จริงๆต้องเป็น350เข้าหรือเปล่า ไม่เข้าครับคุณผู้ชมเสียงไม่เข้าเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะยังเย็นไม่พอ นะ เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวขอแช่เย็น ไปแช่น้ำแข็งเลยดีกว่า ปิดก่อน ก็เป็นว่าเดี๋ยวจะเปิดวาล์วทิ้งไว้เลยแล้วกัน นะเปิดวาล์วทิ้งไว้เลย เย็นได้ที่ยังตอนนี้ต้องบอกว่าถังไม่ร้อนนะคลิปที่แล้วผมเอา น้ำร้อนราดไป เปิดสิ ไม่เข้าฮะ ไม่เข้านะบอกก่อน ไม่เข้าซะงั้นถ้าเราเปิดแบบนี้มันออกไหม ไม่ออกฮะ มีแก๊สด้วย แต่เปิดตรงนี้ไม่ออก แปลกเหมือนกันเอาหัวตัวนี้ออกสิหรือหัวตัวนี้ สามารถใช้ได้ด้านเดียวหรือเปล่า ดูหน่อยสิ เปิดว้าว เปิดตัวนี้ ไม่ออกฮะ มาดูที่ตัวนี้สงสัยจริงๆว่าทำไมวาล์วมันถึงไม่เข้านะ ผมจะขันออกมาดูก่อนว่าข้างในตัวนี้มันมีลิ้น กันย้อนหรือเปล่า ตรงนี้ลมมันทำไมไม่ออก ดูหน่อยสิเปิดวาล์ว อ้าวเป่าไม่ออก แล้ว ไปดูข้างในว่าข้างในมันมีวาล์วอะไร แกะดูสิ ปึ๊บมีอะไรเด้งหรือเปล่า ปึ๊บ มันก็ไม่มีวาล์วอะไรเนี่ย เปิดวาล์ว เป่าดูดิ เป่าผ่านนี่ เป่าผ่านแต่เบานิดนึง อ้าวอันนี้เป่าไม่ผ่านเว้ย แม่เจ้าสรุปแล้วตันนะตัวนี้ตันนะโอ้นี่ สาเหตุของเราครับไอตัวนี้นี่แมงมุมนี่เองโอ้แม่งยังไม่ตายด้วย นี่ทำรัง โอ้ตันไปหมดเลย นี่รูนี้ก็ตันฮะตันหมดเลย โอ้นี่ยังไม่ตายด้วยอ่ะสรุปแล้วตัวนี้ตันฮะ ซื้อมาดีครับ <laughs> แม่เก็บไว้นานไปหน่อยโอ้ตัวนี้ตันแบบดูดิ โอ้เจ้าแมงมุมนี่ โอ้มันเอาดินไปอึดฮะช่างใจเหนียวมากสรุปว่าซื้อมาดีครับแต่ผมเก็บนานไปหน่อย มาเทสดูอีกทีครับว่าออกหรือเปล่า เปิดวาล์ว ออกครับ แต่เบามากก็ใส่ตัวนี้แล้วออกไหม ออกโอเคต่อเลย เปิดวาล์ว เปิดให้สุดเปิดตัวนี้ก่อนเปิดวาล์วฟังเสียงฮะ แทบจะไม่เข้าฮะ แช่เย็นหน่อยดิ